โอ๊ย นี่ยายลี่แกมาเดินขัดขาฉันทำไมเนี่ยดูสิฉันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย
พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ฉันก็ยืนคนกาแฟของฉันอยู่ดีๆพี่นั่นแหละเดินมาชนเอง
ถ้าแกไม่ได้ทำฉันฉันจะเปื้อนแบบนี้ได้ยังไงฮะ
เอ้า ก็พี่ซุ่มซ่ามไง บ้า
นี่แก เดี๋ยวก็ตบให้ลืมไปเลยว่ามีสมองอะแกไหนทำฉันดูสิ
คุณยิลลี่คะ ท่านประธานเรียกพบค่ะ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะพี่ พอดีว่าท่านประธานเรียกพบอะ
เทรนใหม่เหรอคะคุณเฟอร์ น้ำหอมกลิ่นกาแฟ หอมฟุ้งเลยนะคะ อุ้ย ขอตัวก่อนนะคะ
คุณอาเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมอยากจะขอบคุณนะครับ ถ้าไม่ได้คุณ เราคงจะไม่ได้เซ็นสัญญากับทาง พี เอ็น โปรเจกต์ที่คุณเสนอไปทางนั้นเขาชอบมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วก็ ผมให้คุณผ่านโปรแล้วนะครับ
จริงเหรอคะคุณอาร์ตเฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ คุณขอบคุณตัวคุณเองจะดีกว่า มันเป็นเพราะความขยัน เป็นเพราะความรับผิดชอบในการทำงานของคุณ ทั้งหมดเนี่ยมันความสามารถของคุณทั้งนั้นเลยนะครับ
หุย แต่ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณคุณอาร์ตจริงๆนะคะ ถ้าคุณอาร์ตไม่ให้โอกาสฉันในวันนั้น ก็คงไม่มีฉันในวันนี้ และฉันก็คงไม่ได้มายืนนะจุดๆนี้ ฉันจะไม่ทำให้คุณอาร์ตผิดหวังเลยค่ะ
เฟอร์ แกรู้เรื่องโปรเจกต์ของบริษัท พี เอ็น หรือยังอ่ะ
ทำไม มีอะไรหรอ
ก็ฉันได้ยินมาว่าเราอ่ะได้เซ็นสัญญากับบริษัทนั้นแล้วนะ เยลลี่อ่ะเป็นคนเสนอ เก่งจังเลยเนาะ เพิ่งเข้ามาแท้
ของแบบนั้น ใครเขาก็ทำได้แหละแก
ๆแต่ฉันว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่จะเสนออ่ะ กว่าจะได้เซ็นสัญญาอีก แกเองก็อยู่มาตั้งหลายปี เสนองานก็ตั้งหลายครั้ง ไม่เห็นจะผ่านเลยสักครั้งอ่ะ
เดี๋ยวฉันก็ทำได้เองแหละ เยลลี่อ่ะ มันก็แค่พนักงานใหม่ที่อวดเก่งคนหนึ่งเท่านั้นแหละ
ไม่หรอกมั้ง ฉันว่าเขาเก่งออก ตั้งแต่ที่เยลลี่เข้ามา ก็ช่วยทีมเราได้เยอะเลยนะ
นี่ น้ำเพชร แกอย่าตกหลุมพรางมันสิ เยลลี่มันก็แค่พยายามทำดีเอาหน้าแค่นั้น
อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันว่าท่านประธานอ่ะก็ดูชอบเยลลี่มากเลยนะ
หนึ่งโง่ ผู้ชายของคุณอาร์ต จะดูมันยาหญิงออกได้ยังไง อย่าหลงกลมันเชียวล่ะ ออกไปได้แล้วไป
ถ้ามากันครบแล้ว ผมมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ เกี่ยวกับเรื่องของหัวหน้าแผนกครับ พวกคุณทุกคน จะได้ทำรายงานส่งให้ผม และพวกคุณทั้งสามคน จะได้ทำในหัวข้อเดียวกัน ใครที่ทำได้ดีที่สุด จะได้ตำแหน่งหัวหน้าแผนกนะครับ
เดี๋ยวสิคะ แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันเป็นพนักงานเก่า อยู่บริษัทนี้มานานที่สุด ตำแหน่งหัวหน้าแผนกต้องเป็นของฉันสิคะ
มันไม่ยุติธรรมยังไงล่ะครับคุณเฟอร์ ผมวัดผลงานที่ความสามารถนะครับ ไม่ได้วัดที่ระยะเวลาของการทำงาน
แต่
แต่อะไรล่ะครับคุณเฟอร์
ไม่มีอะไรค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็ดีครับ ไม่มีอะไรแล้วเชิญพวกคุณทุกคนแยกย้ายกลับไปทำงานได้เลยนะครับ
ได้ค่ะคุณอาร์ต
เออคุณเฟอร์ครับ เดี๋ยวรบกวนอยู่ก่อนนะครับ
มีอะไรเหรอคะคุณอาร์ต
คือว่า ช่วงนี้ คุณเป็นอะไรครับผมรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการทำงานของคุณมันลดลงนะครับ
ก็ปกติดีนี่คะ ฉันก็ทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะ
แต่หลังๆมานี้ งานของคุณมันไม่ผ่านการประเมินเลยนะครับ
คือว่าฉันมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยอะค่ะ อีกอย่างฉันต้องคอยแก้งานให้ลูกทีมอยู่ตลอด ฉันก็เลย ละเลยงานของตัวเองนิดหน่อยอะค่ะ
ผมเข้าใจนะครับ แต่คุณก็ควรจะต้องทำงานของคุณให้ดีที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาแบบนี้ ผมยินดีจะร่วมงานกับคุณนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆแต่ผมจำเป็นต้องเห็นความมุ่งมั่น ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน รวมถึงทัศนคติของคุณด้วย
ค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ตกใจหมดเลย นึกว่าอะไร นางฟ้านี่เอง <laughs> นี่น่ะเหรอ รายงานของนางยิลลี่ แค่นี้ยังไม่พอ ต้องลบไฟล์งานมันด้วย อยู่ไหนนะ ดูสิ ว่าแกจะทำไงต่อ ตำแหน่งหัวหน้าแผนกต้องเป็นของฉัน ลืมตัวเลย กลับดีกว่า
เฮ้ย ใครทำอะไรรายงานฉันวะเนี่ย โอ๊ย
ตายละ ใครเป็นคนทำเนี่ย เออเยลลี่ เธอจะทำยังไงล่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปนำเสนองานกับท่านประธานแล้วด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวฉันปริ้นใหม่ก็ได้ค่ะ เฮ้ย ไฟล์งานก็หายไปด้วยอะพี่
ตายจริง ไม่ทันแน่เลยอ่ะ แล้วเธอจะทำยังไงล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่เข้าไปที่ประชุมก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันตามไป
มาแล้วเหรอ ไม่ตรงต่อเวลา ทำให้คนอื่นเขารอ ไม่มีมารยาท
คุณอาร์ตคะ ฉันขอโทษนะคะที่มาช้า คือมันเกิดเรื่องไม่คาดคิดนิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ถ้ามากันครบเราก็ เสนอรายงานได้เลยนะครับ เอ่อเริ่มจาก คุณน้ำเพชรก่อนก็ได้ครับ
ได้ค่ะ
ไอเดียคุณนี่ใช้ได้เลยนะครับ คุณน้ำเพชร
ขอบคุณค่ะ
คุณเยลลี่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญต่อได้เลยนะครับ
เออ คุณอาร์ตคะ ฉันขอพูดเสนองานอย่างเดียวได้ไหมคะ
แล้วรายงานคุณไปไหนครับ
คือ มันมีปัญหาค่ะ ไฟล์งานฉันโดนลบหายไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าฉันจำงานของฉันได้ทุกอย่างเลยนะคะ
สาวเผ่าเองแล้วไม่ว่า ไม่เตรียมตัวมาดีๆไม่มีความรับผิดชอบ
ไม่เป็นไรครับคุณเยลลี่ ถ้าคุณพร้อมเชิญเสนอได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ
แบบนี้ใครๆเขาก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ
แต่ผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับคุณเยลลี่ มันดีมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
หัวหน้าคะ ฉันพร้อมจะนำเสนองานแล้วค่ะ ดีกว่าคนแถวนี้แน่นอน
คุณเฟอร์ครับ คุณไม่ต้องเสนอแล้วครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าผมได้ตัดสินใจแล้วไงครับ
แต่ฉันยังไม่ได้แสดงความสามารถให้คุณอาร์ตเห็นเลยนะคะ
สำหรับคุณเฟอร์ ผมเห็นหมดแล้วล่ะครับ แล้วผมก็ได้ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าแผนก ยินดีด้วยนะครับ คุณเยลลี่
ทำไมเป็นแบบนี้คะ คุณอาร์ตใช้อะไรตัดสินคะ
ก็เพราะว่า ผมเห็นหมดแล้วไงครับ ว่าคุณเป็นคนฉีกรายงาน แล้วลบไฟล์ทั้งหมดของคุณเยลลี่ ใช่ไหมล่ะครับ
ฉัน ฉันเปล่านะคะ
หรือต้องให้ผมเปิดกล้องวงจรปิดให้คุณดู เชิญคุณเก็บข้าวของแล้วออกจากบริษัทผมไปได้แล้ว ผมไล่คุณออก
คุณอาร์ตคะ ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ผมให้โอกาสคุณมาหลายครั้งแล้ว และผมจะไม่เก็บคนคดโกงเอาไว้ในบริษัทของผมหรอกนะครับ อย่าให้ผมต้องแจ้งตำรวจเลย เดี๋ยวก่อนครับ คุณเฟอร์ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร คุณต้องมีความซื่อสัตย์ อคติ มันไม่ดีกับใครเลย โดยเฉพาะกับตัวคุณเอง ผมต้องขอโทษพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นที่บริษัท
ไม่เป็นไรค่ะ
ยังไงก็ ยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะเย อ๋อ หัวหน้าแผนกคนใหม่
ขอบคุณค่ะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
ผมขอให้พวกคุณสองคนรักษามาตรฐานในการทำงาน และความซื่อสัตย์แบบนี้ต่อไปนะครับ
ค่ะ ฉันจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
สู้ๆนะคะพี่ตา
สู้ๆเหมือนกันค่ะน้องนก <laughs>